สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฟนเฟน channel นะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมพามาชมนะครับผมโคกหนองนานะครับผมโมเดลนะครับ ก็รถขุดนะครับผมเป็น KOBELCO นะครับผม SK 200-5 Super นะครับผม ตัวนี้เป็นหัวหอนะครับ หัวกลมนะครับผม ก็จะพาเดินชมรอบๆนะครับผม ก็ขุดได้ฝีมือนะครับ สวยงามนะครับผม ก็เป็นคลองไส้ไก่นะครับผม รอบพื้นนานะครับ ก็มีที่พักน้ำด้วยนะครับผมเป็นแก้มลิง ก็เป็นหลุมนะครับผมตรงนี้นะครับ ไว้กักเก็บน้ำนะครับผม ก็รูปอะไรก็ไม่รู้นะครับผม ก็ที่จริงนะครับผม ตรงนี้เป็นสระรูปดาวนะครับ แต่เปลี่ยนใหม่นะครับผม สี่ ก็ลึกอยู่นะครับผมประมาณ 5 เมตรได้นะครับ โอเคครับสวยงามครับผม ก็พื้นที่ที่เหลือก็ทำนานะครับผม ก็ คลองไส้ไก่รอบนาน่าจะลึก 2 เมตรนะครับผม ก็พื้นที่ตรงนี้เป็น ดินทรายนะครับผม ก็ อาจจะโดนฝน ถ้าโดนฝนก็พังนะครับผม ก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับผม พื้นที่ทรายนะครับ ก็ตรงนี้น่าจะเป็นทางน้ำนะครับผม ทางน้ำเก่านะครับ รอท่อมาฝังนะครับผม ก็นี่อีกหนึ่งลูกนะครับผม เพราะลูกนี้น่าจะเป็น เหมือนรูปหัวใจนะครับผม บุกี้5 ฟันนะครับผมน่าจะ 0.7 นะครับผม ขนาดบุ้งกีนะครับ roller 7ลูกนะครับผม carrier ก็ตัวนี้ไม่ใช้ carrier นะครับใช้เป็น roller นะครับผมข้างบนอีก2นะครับ ใบแท็กน่าจะ70 เซนนะครับผม น่าจะเป็นเครื่องยนต์มิตซูบิชินะครับผม6สูบเทอร์โบนะครับ ก็เสียงเครื่องนิ่มมากเลยนะครับผม ก็รอบเครื่องนะครับผมอยู่ที่ 2,000 รอบต่อนาทีนะครับ ก็น้ำหนักน่าจะอยู่ประมาณ 19-20 ตันนะครับผมประมาณนี้นะครับ ก็บอกได้เลยนะครับผมว่าฝีมือนะครับผมสวยนะครับ สวัสดีครับ